โอเคครับวิดีโอนี้นะครับเป็นวิดีโอสอนการใช้งานนะครับ โปรแกรมดึง 3e Thailand ไปเทพช็อปนะครับ ก็ผมจะแบ่งวิดีโอเป็น part ๆนะครับ part แรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของ การดึงจาก 3e นะครับ ก็ ผมจะลงโปรแกรมให้ผ่าน TeamViewer นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ Document iMacro Data Source แล้วก็ 3e นะครับ จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ เราอื่นไม่ต้องไปสนใจก่อนสนใจตัวแรกคือ URL products.csv ตัวนี้นะครับ ให้คลิกขวานะครับ เลือก edit with notepad++ นะครับ โอเค พอเจออย่างนี้ปุ๊บนะครับ ให้ตรงนี้คือการเอา URL ที่เราต้องการเนี่ยมาใส่นะครับ มีกฎอยู่ 2 ข้อนะครับ ข้อแรกคือ 1 URL ต่อ 1 บรรทัด เราสามารถเอา URL กี่ลิงก์ก็ได้มาต่อกันนะครับ ต่อต่อต่อกัน นั่นคือกฎข้อแรก แต่แค่ ห้ามเอา URL ซ้อนบรรทัดเดียวกันนั่นเองนะครับ ข้อที่ 2 คือบรรทัดสุดท้ายนะครับ จะต้องเป็นบรรทัดว่างๆเสมอนะครับอย่างเช่น อันนี้ผมเป็นลูกกอล์ฟแล้วนะครับ ลิงก์จะต้องเป็นลิงก์ของหน้าแรกด้วยนะครับ เดี๋ยวไปเปลี่ยนเป็นลิงก์หน้าอื่นนะครับสมมติเนี่ยอันนี้ลิงก์ที่2นะครับ เราอยากจะดึงทีเดียวอย่างนี้ก็ทำได้นะครับ ก็ <coughs> ขออภัยครับ ก็เนี่ยครับกฎข้อที่ 1 คือ 1 URL ต่อ 1 บรรทัดใช่ไหมฮะ เห็นไหมฮะมี 2 ลิงก์ก็2บรรทัดนะครับ แล้วกฎข้อที่ 2 ก็คือ บรรทัดสุดท้ายจะต้องเป็นบรรทัดว่างๆแค่ 1 บรรทัดเสมอห้ามอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ไม่ได้เลย หรืออย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับ จะมาอย่างนี้ แล้วก็บรรทัดใส่อย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับ บรรทัดว่างๆจะมีแค่บรรทัดสุดท้ายเท่านั้นนะครับ โอเค สมมติมี 10 บรรทัด บรรทัดที่ 11 ก็ต้องจะเป็นบรรทัดที่ว่างนั่นเองนะครับพอทำเสร็จปุ๊บกด save ตรงนี้นะครับ โอเค นี่คือกฎ 2 ข้อของการเตรียม URL product นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเปิด Pure Moon ขึ้นมานะครับ Pure Moon หน้าเป็นเบราว์เซอร์เป็นรูปพระจันทร์นี้นะครับ ผมลงโปรแกรมให้เรียบร้อย กดเปิดปิด iMacro ตรงนี้นะครับนี่ด้านบนขวานี่นะครับ ถ้าเกิดมันไม่มีก็ปิดก็มาเปิดตรงนี้นั่นเองนะครับ ต่อมาให้หาโฟลเดอร์ชื่อ 3e นะครับ แล้ว ตัวนี้ไม่ต้องสนใจตัวอื่นนะครับ ไม่ต้องสนใจตัวอื่น เอาแค่ ctr.js นะครับเดี๋ยวผมปิดแป๊บนึงนะครับ โอเค กลัวจะงงนะครับ เดี๋ยวมากดที่ เวลาตัว run ตัวดึงนะครับ เราจะใช้ตัว ctr.js คือ control นะครับ ก็กด ctr.js แค่1ทีห้ามดับเบิลคลิกเด็ดขาดนะครับ ผมย้ำแล้วนะครับ ห้ามดับเบิลคลิก ถ้าด้านซ้ายหายหมดหมายถึงไอ้เจ้าตัว run หายหมดเนี่ย แสดงว่าคุณดับเบิลคลิกนะครับ คุณไม่เผลอดับเบิลคลิกหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าอยากให้ผมแก้ให้ผมคิด 500 บาทนะครับ ไม่มีเงินไม่มีข้อแม้นะครับ ดังนั้นผมไม่ได้อยากปรับนะครับ แต่มันทำยากนะครับ ดังนั้นอย่าดับเบิลคลิกกดแค่1ทีแล้วมากดปุ่ม play นะครับผม โอเค แล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นมานะครับกำไรที่ต้องการนะครับ ตัวนี้สามารถบวกมาได้เลยนะครับ ก็หรือถ้าไม่บวกก็ ปล่อยว่างไว้นะครับ แต่ถ้าจะบวกเราสามารถแบ่งเป็น 3 ช่วงได้นะครับ คือ0ถึง500 บาทเนี่ยเราสามารถบวกเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้ สมมติเราใส่ 20%เนี่ย สมมุติของราคา 329 นะครับ 329 เราตั้ง 20% คือคูณ 1.2 นะครับ ราคาขายของเราก็อยู่ที่ 394 บาทนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเรามาเอ้ยไม่เอาเปอร์เซ็นต์เรามาเอาตัวเลขแทนก็คือทุกราคาใน0ถึง500เราบวก 200 เลย ไอเปอร์เซ็นต์ก็จะหายไปมันเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ช่องซ้ายกับช่องขวานะครับ ส่วนอันนี้500ถึง1เราอยากใส่เป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 70%ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ นี่ก็ 40%อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วแต่ความต้องการเลยนะครับ สามารถสลับซ้ายขวาไปได้เรื่อยๆนะครับ ถ้าอยู่คนละบรรทัดกันนะครับ โอเค แต่ในตัวอย่างผมจะปล่อยว่างๆไว้ไม่บวกอะไรเพิ่มนะครับ แล้วผมกด continue ได้เลย ของลูกค้าถ้าเกิดใส่แล้วก็กด continue เหมือนกันนะครับผม โอเค ตัวนี้ผมขอเรียกว่าตัวข้ามหน้านะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่ผมบอกว่าให้ใช้ตัวข้ามหน้าหมายถึงตัวนี้นะครับ ตัวข้ามหน้าเนี่ย เอาคลิปใช้อยู่ 2 กรณีใหญ่ๆนะครับ กรณีแรกคือเราต้องการออกจากบ้านแล้วเราต้องการปิดคอมแต่โปรแกรมยังรันไม่เสร็จนะครับ เราก็สามารถ หยุดไปนะครับ กด stop หยุดเลยก็ได้ หรือบางทีเน็ตเราตัดเนี่ยทำให้ โปรแกรม error นะครับ แล้วก็แบบ เมื่อได้ทำงานต่อก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับ หรือ ไฟดับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะหยุดหายไปแสดงว่าเราต้องมารันต่อนะครับ ตัวนี้มันคือข้ามหน้าเพื่อจะข้ามสินค้าที่เราเคยดึงแล้วไปถึงตัวที่เรายังไม่ดึงนั่นเอง อย่างเช่น ก่อนที่เราจะออกจากบ้านเนี่ย มันทำถึงหน้า 4 ชิ้นที่ 20 นะครับ หน้าเอาไปง่ายชิ้นที่ 20 หน้า 4 แล้วก็มาต่อชิ้นที่ 21 หน้า 4 นะครับ แล้วมากด continue นั่นเอง นี่คือกรณีที่ 1 นะครับ ชิ้นที่ 21 หน้า 4 นะครับ ก็คือมาต่อนะครับ แล้วเดี๋ยวโปรแกรมก็จะรันข้ามไปหน้า 4 ทันที แล้วก็ไปชิ้นที่ 21 นะครับ โอเค นี่คือกรณีที่ 1 ก็คือไฟดับ เราออกจากบ้านเราหยุดเองนะครับ กรณีที่ 2 คือบางทีเนี่ย โปรแกรมมัน error นะครับ อย่างแรกคือ เว็บไซต์เนี่ยแต่ละเว็บเนี่ยมันมีความใหญ่ ซึ่งผมเขียนโปรแกรมเนี่ยผมไม่สามารถ test สินค้าได้ทุกชิ้นนะครับ บางทีมันเจอจุดที่บางสินค้าที่มันดันไม่มีเหมือนกับ <coughs> ขออภัยครับ <coughs> มันมีข้อมูลไม่เหมือนกับชิ้นที่ผม test นะครับ บางทีมันอาจจะเกิด error ได้นะครับ ก็ ให้แจ้งหน้า error ถ้ามันขึ้น error เนี่ยมันจะเปลี่ยนจากข้างล่างซ้ายเนี่ยจะเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีเหลืองนะครับ แล้วมันจะเขียน error ต่างๆ ให้แคปทั้งหน้าจอเนี่ยมาทางไลน์ให้ผมนะครับ แล้วก็ แล้วก็เขาเรียกอะไรนะครับอ๋อแล้วก็ส่งลิงก์หน้าที่กำลังค้างอยู่มาให้ผมทางไลน์นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะช่วยตรวจสอบให้แล้วผมจะแก้ให้แต่ระหว่างนั้นให้ใช้ตัวข้ามหน้าเนี่ยข้ามสินค้าที่มีปัญหาไปก่อนอย่างเช่นเมื่อกี้เราทำถึงชิ้นที่20นะครับแล้วก็ชิ้นที่21เนี่ยมีปัญหานะครับให้เราข้ามชิ้น21ไปก่อนไปชิ้นที่22หน้า4แล้วกด continue นั่นเองนะครับโอเค อ่ะแต่ในตัวอย่างนี้เรารันจากชิ้นที่1หน้าที่1เราปล่อยว่างได้เลยนะครับเพราะ default ของมันเนี่ยคือชิ้นที่1หน้าที่1อยู่แล้วนะครับไอ้พื้นที่ว่างๆเนี่ยมันคือเลข1นะครับโอเคกด continue ระหว่างนี้นะครับมันก็จะ รันโปรแกรมมันก็จะรันทีละลิงก์ที่เราลงไปนะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเพราะว่าบางทีอ๋อเว็บมันช้านะครับ 3e มันค้าง นะครับบางจังหวะเนี่ย คือบางทีมันเปิดลิงก์ออกมาไม่ได้นะครับคือมันช้าแหละเว็บเขาช้านะครับบางทีก็จะทำให้เกิดปัญหาได้นะครับ คือตอนนี้ไอ้หน้านี้ผมเปิดไว้ test ไว้เมื่อกี้นะครับมันก็เปิดได้แล้วแต่พอมารันโปรแกรมแล้ว มันค้างนะครับ โปรแกรมมันก็จะรันจนกว่าจะไอเนี้ยจะหมุนเสร็จแต่ว่ามันมีเวลาประมาณ70วินะครับ แล้วถ้าเกิดรันครั้งต่อไปบางทีมันเปิดไม่ได้เดี๋ยวผมลองปิดให้ดูใหม่นะครับ อันนี้คือเว็บปัญหาของเว็บ 3e นะครับ โอเค ถ้าเกิดมันรันหน้านี้แล้วนะครับแล้วมันยังไม่ยอมหยุดหมุนให้เรากด stop ได้เองเลยนะครับมันไม่มีปัญหาคือเว็บมันโหลดช้าเฉยๆนะครับ โอเคโปรแกรมมันก็จะรันไปทีละหน้านะครับรันไปทีละหน้าโอ้โหช้าจริงๆไม่รู้ว่าเน็ตผมหรือเซิร์ฟเวอร์กันแน่นะครับ ก็ โอเคก็ ถ้าเกิดในเวลาปกติมันจะไม่เป็นอย่างนี้นะอย่างผมตอน test โปรแกรมมันก็วิ่งเร็วรัวเลย นะครับ มันก็จะเก็บรูปเก็บอะไรไปนะครับเก็บรูปเก็บ ข้อมูลนะครับ โปรแกรมการใช้งานจริงๆก็มีเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวจะไปเจอกันในวิดีโอของการใช้เทพช็อปต่อไปนะครับผม